เมื่อหนุ่มน้อยเวอร์จินวัยซุกซน ต้องทำหน้าที่คลายเหงาให้ผู้หญิงทุกคนในบ้าน ในยามที่บรรดาชายหนุ่มถูกเกณฑ์ไปสนามรบ เขาจึงเปลี่ยนบ้านให้เป็นสนามรักทุกที่ทุกเวลา เรื่องราวเริ่มต้นที่ประเทศฝรั่งเศส เมื่อโรเจอร์ หนุ่มน้อยเวอร์จินวัยซุกซนกำลังนั่งรถม้ากลับบ้านช่วงปิดเทอม คนที่มารับเขาไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นป้ามุลเลอร์ สาวใช้ธงโตประจำบ้าน ความมโหฬารของเธอทำให้โรเจอร์แอบมองอยู่เป็นพักๆ แต่ป้ามุลเลอร์ก็รู้ทัน สายตาซุกซนของหนุ่มน้อย จนโรเจอร์ต้องนั่งหน้าแดงแจ๋ไปตลอดทาง และพอรถม้ามาถึงหน้าบ้าน คณะต้อนรับก็ออกมายืนรอพร้อมหน้าพร้อมตา มีทั้งคุณแม่สุดที่รัก น้ำมาการีตและสาวใช้หน้าคุ้นอย่างเออร์ซูล่า คุณแม่ดีใจมากที่เห็นลูกชายกลับบ้านในรอบหลายปี และก่อนที่เขาจะก้าวเท้าเข้าบ้าน มิสเตอร์แฟรงค์เพื่อนสนิทของคุณพ่อก็โบกมือหยอยๆ ทักทายจากชั้นบน แต่ดูเหมือนโรเจอร์จะจำเขาไม่ได้ซะงั้น พอเข้ามาในบ้านโรเจอร์ก็ได้เจอกับเบอร์ธาน้องสาวสุดน่ารักอีกครั้ง เบอร์ธาดีใจมากที่ได้เจอพี่ชาย ทั้งคู่ไม่รอช้ารีบเปลี่ยนชุด แล้วชวนกันไปวิ่งเล่นภายในสวน ที่นี่สองพี่น้องได้เจอกับป้ามุลเลอร์ที่กำลังง่วนอยู่กับการเก็บผลไม้ โรเจอร์ผู้มีน้ำใจรีบปรีเข้าไปช่วยเธอ แต่พอดีพอดีป้ามุลเลอร์เกิดปวดฉี่กระทันหัน ก่อนจะถลกกระโปรงยืนฉี่ข้างทางแบบไม่แคร์สื่อใด ๆทำเอาโรเจอร์ถึงกับอ้าปากค้าง ตะลึงในความจริงใจของสาวใช้คนนี้ หลังจากช่วยเก็บผลไม้เสร็จแล้ว โรเจอร์ก็มาเดินเล่นในสวนต่อ คราวนี้เขาได้ยินเสียงหัวเราะคิกคัก เขารีบเดินตามเสียงนั้นไป และสิ่งที่ได้เห็นก็คือเออร์ซูล่าสาวใช้หุ่นสะบึมกำลังบรรเลงเพลงรักอยู่กับคนงานในสวน โรเจอร์คลานเป็นทหารพรานเข้าไปดูใกล้ๆ จนเออร์ซูล่าหันมาเห็นเขาเข้าอย่างจัง แต่แทนที่เธอจะเขินอาย เธอกลับทักทายโรเจอร์หน้าตาเฉย ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำเอาโรเจอร์หน้าแดงก่ำรีบเผ่นแนบหนีไปด้วยความเขินอายซะอย่างนั้น ตัดฉับมาที่โต๊ะอาหารค่ำโรเจอร์นั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว แต่สายตาเจ้ากรรมก็ยังคงแอบเหลมมองสาวใช้หน้าสวยนามว่าเฮเลนตลอดเวลา มิสเตอร์แฟรงค์ได้ถามถึงโรแลนด์ว่าที่ลูกเขยในอนาคตของบ้านหลังนี้ คุณแม่รีบให้เฮเลนหยิบรูปถ่ายของเอลิเซ่พี่สาวของโรเจอร์กับโรแลนด์มาให้ดู พร้อมบอกว่าโรแลนด์เป็นร้อยโทในกองทัพอากาศฝรั่งเศส และทั้งคู่กำลังเดินทางกลับมาที่บ้าน แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะมาถึงพร้อมกันไหม เบอร์ทาผู้สุขซนเดินมาแย่งรูปไปจากมือมิสเตอร์แฟรงค์แล้วบอกว่ารูปนี้เหมือนกับโปสการ์ดที่เอลิเซ่ส่งมาให้ดู คุณแม่ได้ยินเข้าก็สั่งให้เคสสาวใช้อังกฤษมาพาเบอร์ธาไปเข้านอน หลังจากนั้นโรเจอร์ก็ขอตัวไปนอนบ้าง เขาเดินไปจูบลาน้ำมาการีตแต่ดูเหมือนเธอจะเขินอายเล็กน้อย ก่อนจะลาคุณแม่และมิสเตอร์แฟรงค์พอมาถึงห้องนอน หลังจากโรเจอร์เปลี่ยนชุดนอนเสร็จแล้ว เขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากทางเดินหน้าห้อง พอแง้มประตูออกมาดู ก็พบว่าสาวใช้เฮเลนกำลังติดพันอยู่กับใครบางคนหน้าประตูห้อง พอเสร็จกิจเฮเลนก็เดินถือถาดน้ำชาจากไป ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น โรเจอร์รีบปิดประตูแล้วกระโดดขึ้นเตียง ปรากฏว่าเบอร์ธาแอบเข้ามานอนรออยู่ก่อนแล้ว เธอบอกว่าอยากนอนกับพี่ชาย โรเจอร์บอกให้เงียบๆแล้วรีบนอนซะ เบอร์ธาเล่าให้ฟังว่า เธอได้ยินแม่ว่าน้ามาการีตยัง virgin แถมน้าสาวยังกลัวผู้ชายมากอีกด้วย โรเจอร์เลยถือโอกาสถามถึงเฮเลน เบอร์ธาสงสัยว่าถามทำไม โรเจอร์ตอบแค่ว่าอยากรู้จักเฉยๆ จากนั้นเขาก็แอบคิดถึงสิ่งที่เพิ่งเห็น โรเจอร์ก็ได้แต่บ่นกับตัวเองว่า คืนนี้คงนอนไม่หลับ เช้าวันรุ่งขึ้นสองพี่น้องออกมานั่งเล่นริมบ่อน้ำบรรดาสาวรับใช้ที่อยู่ในช่วงพักผ่อนต่างก็นั่งจิบไวน์เมาส์มอยกันอย่างออกรส เออร์ซูล่าถามป้ามุลเลอร์ว่าสามีเป็นอย่างไรบ้าง ป้ามุลเลอร์บอกว่าเธอรักสามีมาก แต่น่าเสียดายที่น้องชายของสามีใช้การไม่ได้ ระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่เพลินๆ คนงานชายก็เดินเข้ามาแซวพวกเธอ มีหรือที่สาวๆจะยอม เออร์ซูล่าเลยจัดการถลกกระโปรงโชว์ซะเลยทำเอาโรเจอร์ที่แอบซุ่มอยู่แถวนั้นเห็นเต็มสองลูกกระตาเลยทีเดียว หลังจากนั้นไม่นาน คุณพ่อของโรเจอร์ก็เดินทางกลับมาถึงบ้าน พร้อมกับเอลิเซ่พี่สาวคนโต ซึ่งคุณพ่อมีอาชีพค้าขายอาวุธกับกองทัพฝรั่งเศส แต่ตอนนี้กิจการไม่ค่อยดีนัก เพราะบ้านเมืองสงบสุขเกินไป ในขณะที่บรรดาแม่บ้านและคนงานกันอยู่ โรเจอร์ก็แอบย่องไปอยู่ข้างล่าง เพื่อจะแอบมองใต้กระโปรงเออร์ซูล่า แต่ว่าอัลดอฟคนงานชายเห็นเข้าพอดี เขาเลยแกล้งตักหญ้าแห้งโยนใส่ทำเอาโรเจอร์ต้องรีบเผ่นหนีไปจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว เขาเดินเข้ามาในสวนแล้วเจอกับเบอร์ธา เธอชวนโรเจอร์ไปสารภาพบาปที่โบสถ์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้าน เธอพาเขาเข้ามาในห้องห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องที่อยู่เหนือบริเวณที่บาทหลวง นั่งรับฟังคนที่มาสารภาพบาป ก่อนที่เธอจะทิ้งโรเจอร์ให้อยู่คนเดียว จังหวะนั้นน้ำมาการิตเข้ามาสารภาพบาปพอดี เธอสารภาพว่ารู้สึกหวั่นไหวกับหลานชายของตัวเอง ที่ตอนนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้ว แถมเธอยังจินตนาการถึงเขาไปไกลกว่านั้นอีกด้วย และจู่ๆโรเจอร์ก็เกิดเสียหลักหล่นลงมาจากด้านบนทำให้น้าสาวของเขาอายมากที่โดนแอบฟัง เธอเลยเอาเรื่องนี้ไปฟ้องกับแม่โรเจอร์ แม่เลยให้น้ำมาการิตเป็นคนลงโทษโรเจอร์ด้วยตัวเอง ตกดึกคืนนั้นโรเจอร์ได้ยินเสียงดังมาทางเดินหน้าห้องอีกแล้ว เขาเปิดประตูออกมาดู และเห็นว่าเฮเลนกำลังติดพันอยู่กับใครบางคนหน้าห้อง ก่อนที่เธอจะเดินจากไปเมื่อเสร็จกิจ ซึ่งมิสเตอร์แฟรงก์ก็แอบยืนมองอยู่ด้วย โรเจอร์เกิดความสงสัยว่าใครกันนะที่เป็นคนทำเฮเลน เขาเดินมามองผ่านรูกุญแจหน้าห้องนั้น เพื่อจะมองว่าใครอยู่ในห้อง จู่ๆเออร์ซูล่าก็มาด้านหลัง ไม่ให้สุ้มไม่เสียง เธอบอกให้เขารีบเข้านอนได้แล้ว โรเจอร์เลยถามว่ารู้เรื่องของเฮเลนหรือเปล่า เธอบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นแทบทุกคืน แต่เธอไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแบบนั้นกับเฮเลน โรเจอร์ที่ยังไม่หายสงสัย ก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กดังมาจากด้านบน เขาเลยเปิดประตูขึ้นมาบนห้องใต้หลังคา ซึ่งเป็นห้องทำงานของมิสเตอร์แฟรงค์เขาเห็นมิสเตอร์แฟรงค์กำลังใช้กล้องส่องทางไกลมองออกไปด้านนอก พอมิสเตอร์แฟรงค์เห็นโรเจอร์ก็ตกใจ แล้วรีบบอกว่าจะไปห้องน้ำโรเจอร์เดินมาดูบ้าง จนได้เห็นชายหญิงคู่หนึ่งกำลังบรรเลงเพลงรักกันอยู่ ก่อนสายตาจะเหลือบไปเห็นหนังสืออย่างว่าตกอยู่ที่พื้น เขาเลยหยิบมันกลับมาที่ห้องด้วย แต่ระหว่างทางเดินกลับมา เขาได้ยินเสียงพ่อกับแม่กำลังบรรเลงเพลงรักกันอยู่ในห้อง โรเจอร์เลยแอบมองผ่านรูกุญแจ แต่ความซวยก็บังเกิด เพราะโรแลนด์เดินมาเจอเข้าพอดี และขู่ว่าจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพ่อแม่ของโรเจอร์ เขาเลยบอกว่าเขาจะทำตามที่โรแลนด์สั่งทุกอย่าง ขอแค่อย่าไปฟ้องพ่อแม่ของเขาก็พอ วันรุ่งขึ้น โรแลนด์สั่งให้โรเจอร์ล้างรถให้เขาเป็นค่าปิดปาก จากนั้นโรแลนด์พาเอลิเซ่ขึ้นรถเพื่อไปข้างนอก แต่ก็ยังอุตส่าห์สวีทกันให้โรเจอร์เห็นทำเอาโรเจอร์เริ่มหมั่นไส้ แอบเอากระป๋องน้ำไปวางไว้ใต้เท้าของโรแลนด์จนเขาเหยียบน้ำไปเต็มๆ จากนั้นโรเจอร์ก็วิ่งเข้ามาที่โรงเลี้ยงไก่ เพื่อหามุมเหมาะๆอ่านหนังสืออย่างว่า และเตรียมมอบความสุขชุดเล็กให้กับตัวเอง แต่อัลดอฟดันเข้ามาขัดจังหวะซะงั้นทำให้โรเจอร์ต้องรีบแอบก่อนจะโดนจับได้ จังหวะนั้นเฮเลนโผล่หน้าเข้ามาทางหน้าต่างเพื่อให้อาหารไก่ อัลดอฟเลยแกล้งดึงหน้าต่างลงมา ปิดทับตัวเธอไว้ และเขาก็เดินอ้อมออกมาด้านนอกเพื่อบรรเลงเพลงรัก โรเจอร์เห็นแบบนั้นก็วิ่งออกจากที่ซ่อนเพื่อจะช่วยเธอ แต่เฮเลนกลับบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องช่วย โรเจอร์ก็เลยกลับเข้ามาในบ้านแบบงงๆ เขาเห็นสมุดนิยายของพี่สาววางอยู่ เขาเลยแอบสลับหนังสืออย่างว่าไปวางไว้ให้แทน เอลิเซ่บอกให้โรเจอร์เอารองเท้าของโรแลนด์ที่ยังชื้นอยู่ไปทำความสะอาด โรแลนด์เลยจัดการเอาคืนเรื่องรองเท้า ด้วยการฟ้องแม่ของโรเจอร์ ว่าเมื่อคืนเขาแอบฟังพ่อแม่บรรเลงเพลงรักกัน ได้ยินแบบนั้นแม่รู้สึกหัวจะปวด เลยไล่ให้โรเจอร์รีบออกไปจากตรงนี้ซะ แต่ก่อนจะไปเขาแอบมองเอลิเซ่ที่หยิบหนังสืออย่างว่าขึ้นมาอ่าน และเธอก็มีอาการหวิววิวๆขึ้นมาจนสังเกตได้ โรเจอร์ที่แอบมองก็ยิ้มออกมาอย่างมีเลศนัย ก่อนที่เขาจะแอบเข้ามาในห้องครัว กะจะเข้าไปเดินงานเออร์ซูล่าอย่างเต็มที่ แต่เธอกลับตกใจ หันมาเอาจานฟาดหัวโรเจอร์จนแตก พอเห็นว่าเป็นโรเจอร์ เออร์ซูล่ารีบหาผ้ามาเช็ดเศษจานออกจากหัวเขา ความใกล้ชิดทำให้โรเจอร์เห็นความมโหฬารแบบเต็มๆ จนหนุ่มน้อยเกือบจะได้ขึ้นสวรรค์อยู่แล้ว แต่ดันมีแม่บ้านอีกคนเข้ามาขัดจังหวะซะงั้น โรเจอร์เลยรีบออกมาจากห้องครัว เขาละสุดเสียดายอีกนิดเดียวแท้ๆ วันนี้ยังไงเขาจะเปิดประสบการณ์ให้ได้ โรเจอร์เลยเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ เขารีบเดินตามป้ามุลเลอร์ขึ้นไปบนตึกก่อนจะอาศัยทีเผลอเข้าไปเดินงานอย่างเต็มที่ ทุกอย่างกำลังไปได้สวย แต่ก็ดันมีบุรุษไปรษณีย์มาขัดจังหวะจนได้ เขาเอาหนังสือพิมพ์มาส่ง พร้อมข่าวเยอรมนีประกาศสงครามกับฝรั่งเศส แน่นอนว่าข่าวดังกล่าวมีผลดีต่อครอบครัวของโรเจอร์ เพราะจะได้ทำการค้ากับกองทัพฝรั่งเศส แต่ทว่าบรรดาผู้ชายทุกคนจะต้องไปออกรบ คืนนั้นพวกผู้งานชายตามพากันจับคู่เพื่อล่ำลากับหญิงสาวทั้งคืนทำเอาโรเจอร์ที่แอบดูอยู่กระวนกระวายไปด้วย เช้าวันถัดมาทุกคนออกมาส่งผู้ชายในบ้านไปสู่สนามรบ เหลือเพียงโรเจอร์ที่ยังหนุ่มยังแน่นในบ้านเพียงคนเดียว เมื่อส่งทุกคนเรียบร้อยแล้ว บรรดาหญิงสาวต่างหันมามองและส่งยิ้มแปลกๆให้กับโรเจอร์ หลังจากนั้นเออร์ซูล่ากำลังแบกที่นอนขึ้นชั้นบน เธอขอให้โรเจอร์มาช่วย และพออยู่ด้วยกัน2ต่อ2โรเจอร์ก็ขอให้เออร์ซูล่าช่วยเขาเหมือนกัน พอเสร็จภารกิจโรเจอร์บอกว่ามันเยี่ยมมาก เขารักเธอ เขาอยากแต่งงานกับเออร์ซูล่า แต่เธอบอกว่าจะพูดแบบนี้กับสาวทุกคนไม่ได้ มันเป็นเพียงแค่ประสบการณ์ดีๆ เท่านั้น พอโรเจอร์ลงมาข้างล่าง เขาได้เจอกับเบอร์ธาเธอพาเขามาฟังแม่กำลังปรับทุกข์อยู่กับบาทหลวง แม่บอกกับบาทหลวงว่าเธอมีปัญหากับสามีในเรื่องบนเตียง ได้ยินแบบนั้นโรเจอร์กับเบอร์ธาก็ดันหัวเราะออกมาทำให้ทั้งคู่โดนไล่ให้ไปเล่นที่อื่น ตัดฉับมาที่เคทกำลังนั่งเล่นอยู่ริมน้ำ โรเจอร์ได้แปลงกายเป็นชาละวันดำน้ำเข้าไปหาเธอ จนทำให้เคทสะดุ้งตกใจมาก โรเจอร์ถามว่าทำไมไม่ค่อยเห็นเคทมานั่งเล่นที่นี่ เธอบอกว่ามันอันตรายเพราะมีผู้ชายเต็มไปหมด แต่ตอนนี้ทุกคนไปสงครามหมดแล้ว เธอบอกว่าได้ยินเรื่องที่โรเจอร์ทำอะไรกับบรรดาสาวใช้ แต่เธอก็ไม่ยอมบอกว่าใครเล่าให้ฟัง โรเจอร์เลยโชว์หางชาละวันให้เธอดูซะเลยทำเอาเคทถึงกับสะท้านไปทั้งตัว สุดท้ายชาละวันก็ลากเคทไปกินในน้ำอร่อยเหาะ ส่วนที่บ้านตอนนี้พ่อได้พักรบกลับมาบ้าน เขาบอกว่าจะกลับไปกองทัพอีกทีวันจันทร์ ตอนนั้นมาการิตวิ่งเอาหนังสือพิมพ์ที่มีภาพของโรแลนด์กับวีรกรรมในสนามรบมาให้ทุกคนดู ซึ่งพ่อหวังว่าสงครามจะมีต่อไป แต่โรเจอร์ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรบกันด้วย ตกดึกคืนนั้นเคทกับน้ามาการีตกำลังแอบดูพ่อแม่ของโรเจอร์บรรเลงเพลงรักกันอยู่ โรเจอร์เห็นแบบนั้นเลยขอดูด้วย แต่เขาดันเปิดประตูเข้าไปนั่งดูถึงในห้อง พ่อของเขาเห็นแบบนั้นก็ไล่ตะเพิดออกไป โรเจอร์เลยเข้าไปรอน้ามาการีตในห้องนอน เพียงเพราะอยากให้เธอจูบส่งเขานอนเหมือนตอนเป็นเด็ก โรเจอร์ได้ใจเลยขอเธอมากกว่านั้น จนโดนไล่ตะเพิดออกไปอีกคน แต่จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้ามาหยุดที่หน้าห้องของน้ามาการีตซึ่งก็เป็นมิสเตอร์แฟรงค์นั่นเอง เขาแอบชอบมาการีตคืนนี้เขาเลยแต่งบทกวีมาจีบเธอ น้ามาการีตเคลิบเคลิ้มไปกับบทกวี แต่หลานชายกลับซุกซนไม่เลิก สุดท้ายโรเจอร์ก็พาน้าสาวขึ้นสวรรค์พร้อมกับเสียงบทกวี วันรุ่งขึ้นเฮเลนเดินถือถาดน้ำชาผ่านมาทุกห้อง แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ พอมาถึงห้องโรเจอร์ เขาให้เธอเข้ามาข้างใน แล้วถามว่าทำไมถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคนงานชายไปรบในสงครามกันหมดใช่ไหม ถ้าคนที่ทำไม่ใช่คุณพ่อ ไม่ใช่มิสเตอร์แฟรงค์ไม่ใช่เขา แล้วจะเป็นใครล่ะ เฮเลนบอกว่าอาจจะเป็นสามีของป้ามุลเลอร์ก็ได้ ถึงแม้เธอจะบอกว่าสามีใช้งานไม่ได้ก็ตาม แต่จริง ๆ แล้วเขาจะทำกับคนที่เขารักเท่านั้น พูดจบเธอก็กำลังจะเดินออกไปจากห้อง พ่อหนุ่มโรเจอร์เลยจัดให้เธอไปหนึ่งเชงก่อนจาก และพอวันถัดมาโรเจอร์เห็นพี่สาวขี่ม้าผ่านไปเข้าไปในคอก เขาเลยรีบตามพี่สาวไปทันที เขาอาสาถอดรองเท้าให้กับเธอ แต่ด้วยความที่โรเจอร์อยากจะคลายความเหงาให้กับพี่สาว เขาก็ซุกซนมือไม้เป็นปลาหมึก จังหวะนั้นป้ามุลเลอร์เข้ามาดูแลม้าอีกคอก ทั้งสองเลยต้องพากันแอบเธอ แต่ด้วยความซุกซนไม่เลิก สุดท้ายเอลิเซ่กับน้องชายก็บรรเลงเพลงรักต่อหน้าม้าในคอก พอเสร็จภารกิจโรเจอร์ก็วิ่งออกมาจากคอกม้า เบอร์ท่าที่นั่งอยู่ก็รู้ทันทีว่าพี่ชายไปทำอะไรมา แต่ที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าคือเป็นเอลิเซ่พี่สาวของพวกเขานั่นเอง และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาโรเจอร์ก็กลายเป็นคนมอบความสุขให้กับสาวๆในบ้าน คืนนั้นเฮเลนกับเออร์ซูล่ามาหาโรเจอร์พร้อมกันที่ห้อง โรเจอร์ก็ไม่ติดอะไร พอเสร็จภารกิจน้ามาการีตก็แอบมาหาหลานชายเป็นรายต่อไป และเคทก็ตามมาติดๆ เออร์ซูล่าเห็นแบบนั้นอยากช่วยเลยขอแจมอีกรอบ พอเช้าวันถัดมาโรเจอร์ก็แอบมาบรรเลงบทเพลงรักกับพี่สาวอยู่ในสวน โรเจอร์ที่กำศึกหนักมาทั้งคืนก็ถึงกับมอบ และพี่สาวบอกว่าตอนนี้เธอน่าจะท้อง แต่ยังไม่ทันจะได้เคลียร์กัน จู่ๆโรแลนด์ก็ขับเครื่องบินมาลงจอดในไร่ โดยมีทุกคนออกมาต้อนรับ สงครามได้จบลงแล้ว และมีผู้ชายรอดชีวิตกลับมาได้ไม่กี่คนเท่านั้น อัลดอฟกลายเป็นชายขาเป๋ วาเลนตินต้องเสียตาเป็นหนึ่งข้าง ส่วนสามีของป้ามูลเลอร์นั้นเสียชีวิตในสนามรบ และคืนนั้นเออร์ซูล่ามาหาโรเจอร์ที่ห้อง แล้วบอกว่าเธอท้อง เธอต้องการจะแต่งงานกับโรเจอร์ แต่โรเจอร์เสนอให้เธอแต่งงานกับอันดอฟ เออร์ซูล่าเลยขอแต่งกับวาเลนตินแทนดีกว่า เพราะถึงจะตาบอดแต่ก็ยังใช้การได้ โรเจอร์เลยบอกให้เธอไปหายาทาเล็บสีแดงมาให้เขาหน่อย พอเออร์ซูล่าออกไปแล้ว น้ำมาการีตก็เข้ามาบอกว่าเธอท้องเหมือนกัน โรเจอร์เลยแนะนำให้เธอแต่งงานกับมิสเตอร์แฟรงค์เขามั่นใจว่ามิสเตอร์แฟรงค์จะทำให้น้าสาวมีความสุขได้อย่างแน่นอน พอเออร์ซูล่าได้ยาทาเล็บมาแล้ว เขาก็ให้เออร์ซูล่าหยดยาทาเล็บลงบนผ้าห่มของพี่สาว แล้วบอกให้เธอรวบหัวรวบหางโรแลนด์ไม่ต้องรอแต่งงานแล้ว ก่อนจะแยกย้ายกันไปตามแผน หลังจากนั้นโรเจอร์ก็พาน้ำมาการีตมาเสิร์ฟให้มิสเตอร์แฟรงค์ส่วนทางด้านเอลิเซ่ก็ตะล่อมโรแลนด์เข้าห้องได้สำเร็จ โรเจอร์มาที่ห้องของเคทแล้วถามว่าเธอท้องหรือเปล่า เคทบอกว่าไม่ และเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผน ทุกคนในบ้านก็ระเบิดเพลงรักสั่นสะเทือนไปพร้อมๆกัน หลังจากนั้นทุกคู่ก็เข้าสู่พิธีแต่งงาน น้ำมาการีตแต่งกับมิสเตอร์แฟรงค์ เอลิเซ่กับโรแลนด์ และเออร์ซูล่ากับวาเลนติน หลังเสร็จจากงานแต่งโรแลนด์ต้องกลับไปประจำการที่กองทัพ ส่วนทางโรเจอร์ก็ถึงเวลาที่ต้องกลับไปเรียนอีกครั้ง เออร์ซูล่า น้ำมาการีตและเอลิเซ่พี่สาว ทุกคนบอกว่าหากลูกเกิดมาเป็นผู้ชายจะให้ชื่อว่าโรเจอร์ จากนั้นโรเจอร์กับเออร์ซูล่าก็มาร่ำลากัน เขาบอกให้เธอไปเยี่ยมเขาในเมืองบ้าง และเขาจะไม่ลืมเลยว่าเขานั้นรักเธอแค่ไหน แต่เออร์ซูล่าบอกว่ามันไม่ใช่ความรักหรอก เราก็แค่ขำๆกัน แค่นั้นอย่าคิดมาก เดี๋ยวเราก็ลืมกันแล้ว แต่หนุ่มน้อยบอกว่าจะไม่ลืมเธอเด็ดขาด ใครจะลืมครูคนแรกได้ลง จากนั้นโรเจอร์มายกกระเป๋าจะขึ้นรถ ก็ได้เจอเฮเลน ซึ่งเธอก็ท้องเหมือนกัน แต่เธอไม่ต้องการแต่งงานกับใคร สดได้ยายเลี้ยงอย่าคิดมาก พอโรเจอร์ขึ้นรถกำลังจะออกเดินทาง แม่ก็ได้เตือนโรเจอร์ว่า ในเมืองมันมีอะไรล่อตาล่อใจเต็มไปหมด โดยเฉพาะผู้หญิงให้ระวังตัวดีๆนะ พ่อหนุ่มโรเจอร์ก็ได้แต่อมยิ้ม เพราะเขานี่แหละคือนักผลิต single mom และหนังก็ได้จบลงไป